สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ เปิดคำทำนายหลวงปู่ศิลา เตือนตุลาคม 2573 น้ำท่วมกรุงเทพ คนแห่อพยพอยู่เขาใหญ่ โลกออนไลน์มีการแชร์คลิปวิดีโอหลวงปู่ศิลาสิริจันโท พระเกจิอาจารย์ที่โด่งดังสายกรรมฐานแห่งวัดพระธาตุหมื่นหิน จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องของการมีญาณอย่างรู้ล่วงหน้า อีกทั้งสามารถทำนายอนาคตได้อย่างแม่นยำ จนทำให้ศาสนิกชนทั้งหลายและเหล่าคนดังต่างพากันมากราบไหว้สักการะจำนวนมากอีกด้วย โดยเมื่อ 30 มิถุนายน 2567 ที่วิหารต่อแดนสวรรค์ ภายในวัดถ้ำแก้วภาวนา ตำบลหนองหญ้าขาว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ได้จัดพิธีพุทธาภิเษกเหรียญมหาบารมีพระศรีอริยะวาระที่สอง ซึ่งในวันนั้นหลวงปู่ศิลาได้กล่าวเตือนศาสนิกชนทั้งหลายที่อยู่ในงาน หลวงปู่ศิลาเตือนให้ทุกคนระวังอุทกภัยครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 30 ตุลาคม 2573 กรุงเทพมหานครจะเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ในรอบประวัติศาสตร์ โดยทุกคนนั้นจะหนีภัยอุทกภัยอพยพไปตั้งหลักอยู่ที่เขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา และในปีนั้นเองที่ดินก็จะมีราคาแพงเท่าตัว ขนาดที่ว่าขายกันวาละหลักล้านอีกด้วย ความคืบหน้า หมอกฤษคอนเฟิร์ม เปิดดวงโลกและดวงเมือง ช่วงเวลาของความขัดแย้งจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง หมอกฤษคอนเฟิร์ม ซึ่งกล่าวถึงภาพรวมของโหราศาสตร์ ทั้งในระดับโลกและของประเทศไทย โดยมีประเด็นสำคัญดังนี้ ความไม่มั่นคงทางการเมือง การเงินทั่วโลก หมอกฤษทำนายว่าจะมีช่วงเวลาที่การเงินทั่วโลกนั้นไม่มั่นคง เทียบเท่ากับช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง โดยให้เหตุผลจากตำแหน่งของดาวยูเรนัส ที่อยู่ในภพการเงิน ช่วงเวลานี้คาดว่าจะกินเวลาประมาณ 4 ปี เขาแนะให้ระมัดระวังในการลงทุน โดยเฉพาะทองคำและสกุลเงินดิจิตอล ซึ่งอาจจะขึ้นในช่วงแรกแต่มีแนวโน้มที่จะลดลงอย่างมากภายใน 1-2 ปี จุดแข็งทางโหราศาสตร์ของประเทศไทยตามคำทำนายของหมอกฤษ ดวงชะตาของประเทศไทยบ่งชี้ถึงจุดแข็งในด้านของเกษตรกรรมบริการและการท่องเที่ยวเชิงศาสนาจิตวิญญาณหรือมูเตลู เขาแนะนำว่าการมุ่งเน้นไปที่ด้านเหล่านี้จะเกิดประโยชน์ต่อประเทศมากกว่าการเน้นเทคโนโลยี การทำนายทางการเมืองสำหรับประเทศไทย เขาคาดการณ์ว่าจะมีการประท้วงครั้งใหญ่ในช่วงกลางปีวงเล็บมิถุนายนซึ่งสอดคล้องกับเหตุการณ์ปัจจุบันเขายังทำนายถึงความเป็นไปได้ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงผู้นำในประเทศไทยอาจเปลี่ยนจากผู้นำหญิงเป็นชาย ประมาณเดือนตุลาคมหรือธันวาคมผู้นำคนใหม่นี้มีแนวโน้มที่จะเป็นบุคคลที่รู้จักกันดีในแวดวงการเมืองไม่ใช่คนหน้าใหม่ทั้งหมด ผ่าดวงเมืองปี 2568 การเมืองยุ่งเศรษฐกิจแย่ม็อบส่งสัญญาณลุงรีเทิร์นซินแสเข่งได้มาออกรายการข่าวมันเขี้ยวซึ่งในประเด็นสำคัญมีดังนี้ครับ อนาคตของนายกรัฐมนตรี ซินแสเข่งตอบว่า ทำนายว่านายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันนั้นอยู่ในตำแหน่งได้ไม่นานและจะมีนายกรัฐมนตรีคนใหม่ภายใน3เดือน หากนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันไม่ลาออกก็อาจจะเกิดการรัฐประหาร ส่วนผู้ที่มีศักยภาพ พิธาลิ้มเจริญรัตน์ ซินแสเข่งเชื่อว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์นั้นจะไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปเนื่องจากเขาไม่ใช่ผู้นำโดยธรรมชาติคนถัดมาอนุทินชาญวีรกูลซินแสยังไม่ให้อนุทินชาญวีรกูลเพราะเขาขาดคุณสมบัติความเป็นผู้นำ ถัดมาจะเป็นชัยเกษมนิติสิริ แม้ชัยเกษมนิติสิรินั้นจะมีโอกาสแต่เวลานั้นได้ผ่านไปแล้วและเขาไม่ใช่ผู้สมัครที่มีศักยภาพอีกต่อไป คนถัดมาลุงตู่ประยุทธ์จันทร์โอชา หมอดูให้โอกาสลุงตู่ 80% ที่จะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีแต่คาดว่าจะอยู่ได้ไม่นานเพื่อทำให้ประเทศมีเสถียรภาพ อนาคตของประเทศไทย ซินแสเข่งทำนายว่าประเทศไทยจะเผชิญกับความวุ่นวายทางการเมืองและปัญหาเศรษฐกิจในปีหน้าอย่างไรก็ตามเขาเชื่อว่าประเทศจะฟื้นตัวในที่สุดและเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรืองในปี 2569 อนาคตของฮุนเซนหมอดูทำนายว่า ฮุนเซนนั้นอดีตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาจะสูญเสียทรัพย์สินและอำนาจภายใน 5 ปีข้างหน้า ความขัดแย้งชายแดนมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดความขัดแย้งบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ซินแสเข่งเน้นย้ำว่าการทำนายเหล่านี้เป็นเพียงการคาดการณ์และอนาคตสามารถเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับการกระทำของแต่ละบุคคลความคืบหน้าหมอลักษณ์ฟันธงดวงเมืองเปลี่ยนดาวย้ายวิปริตภัยธรรมชาติแปรปรวน ดวงเมือง 2568 หมอลักษณ์โหราธิบดีฟันธงการเมืองรัฐบาลจะชัดเจนน้ำท่วมภัยธรรมชาติแปรปรวนหลัง 5 พฤษภาคมวงการบันเทิงตื่นรู้ดาวโคจรเด่นในรอบ 18 ปี เป็นปีที่ดาวแปรปรวนตั้งแต่ปลายปี 67 จนถึงกลางปี 68 กันยายน 67 ดาวหลายดวงนั้นเริ่มแปรปรวนและจะเริ่มแปรปรวนทั่วโลกทั้งภัยธรรมชาติอากาศอุบัติเหตุอุณหภูมิหรือการแปรปรวนของจิตใจคน ความแปรปรวนมีผลต่อคนปลาย 67 แปรปรวนปั่นป่วนไม่แน่ใจ เหี่ยวเฉาอยู่ครึ่งปี ดวงการเมืองนั้นแปรปรวนตามดวงเมืองในระยะเวลาที่ผ่านมา บทบาทการเมืองแผ่วไปมากปรากฏการณ์น้ำท่วมทางภาคเหนือหรือหลายจังหวัดกลายเป็นคนเห็นภาพคนดังช่วยไม่ได้เห็นบริบทของการช่วยเหลือจากทางภาครัฐ หลังจากนั้นรัฐบาลก็เงียบ คุกรุ่นภายในหรือพรรคร่วมก็ไม่รู้จากนั้นดูเหมือนเกิดอาการเดี้ยงไม่มีกำลังแต่ปรากฏการณ์ของดิไอคอนหรือคนตื่นจุดๆๆมากลบกระแสรัฐบาลหมดเลยคนไม่ค่อยสนใจเลยคนไปสนใจโหนกระแสหมดเลย มันไม่ใช่เรื่องดีเลยนะมันไม่มีตัวตนปี 2568 ต้นปีจะมีความแปรปรวนหลายเรื่องต้องดูว่ารัฐบาลนั้นจะมีบทบาทที่ชัดเจนหรือเปล่าถ้าไม่ชัดคุณจะหายไปเลย